ชานเกมเมอร์
นิวมาเดี๋ยวชีไม่
เนี่ย top form ฮะ top form ฮะโอเคฮะอุ้ยเฮ้ยตัวแอไม่ได้กินเราหรอกนี่หลบทันหลบทันโอ้ยโอ้โห combo
นิวมาโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 ตาแทบแตกโอ้ยตาโอ้ยตาแทบแตก
ผมมองไปแล้วหนึ่ง step
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ
ับวันนี้เรามา
สวัสดีครับ
map อะไรฮะ
วันนี้เรามีสมาชิกใหม่
เกรซครับแบบเกรซครับ
ยินดีที่ได้รู้จักครับวันนี้
สมาชิกใหม่ เวอร์
ครับ
<laughs> แบบนี้กติกาคือยังไงฮะเหมือน map Doors ไหมฮะ
นี่คือต้องรีบวิ่งครับถ้าถึง safe zone แล้วมันแล้วก็จะมีสัตว์ประหลาดตามเราคล้ายๆ map Doors กับ Pressure ครับ
แล้วมันจะมีเวลาตั้งถ้าเราไม่ทันเวลาก็คือตุยอ่ะ
อ๋อโอเคฮะ โอเคฮะ โอเคน่าสนุกฮะน่าสนใจฮะไปเลยไหมฮะไปเลยไหมฮะ
ไปเลย
เอาเลยครับ
โอเคลุยเลยไปเลยสามคนนะสามคนนะไหนฮะอยู่ตรงไหน
ไปเลย ไป
นี่มันซอนุไม่ใช่เหรอวะเนี่ย้
ห องไหนฮะ
เดี๋ยวรอเขาก่อน
โอ้มัน
เดี๋ยวรอเขาก่อน
โอ้ทำไมตรงนี้มัน
มีฝูงชนอาศัยอยู่ในนี้ครับ
<laughs> ทำไมจอแจกันจังฮะตรงนี้จอแจแน่นเอียด
จอแจ๊
นี่ครับโดน
จอแจ๊จอแจ๊
โอ้ไปแล้วแบ่งกัน
หนีไปแล้วหนึ่งคน
อะไรนะสี่คน
ไปฮะแบ่งกันไปฮะ
มาสี่คนดีกว่า
ไม่เอาเดี๋ยวจะโดนไอ้นั้นอีกโดนเดี๋ยวจะโดนมนุษย์ป้าอีกรอบหนึ่งอยากโดนใช่ไหมมนุษย์ป้า
เอาไปเลยฮะไปเลยฮะนี่มาแล้วฮะเปิดแล้วฮะ
มาเร็วมาเร็ว
โอเค
เออเนี่ย
ครบคนแล้วครบคนแล้ว
sorry
sorry นะเพื่อนเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
เราต้องพิมพ์คำพูด นี่ฉลองด้วยคำพูดนี้
ไม่ได้กุญแจแล้วได้กุญแจมาหนึ่งกุญแจจะได้ไปสุ่มท่ายืน
โอเค yes
E G E C
GG easy อ่ะไม่เห็นจะ GG easy เลย
เล่นเกม <laughs>
โอเคฮะมาเลย ฮะ
G G good game
เลิก พูดเกม
ไปเลยฮะ
ไป
No good game
พร้อมยังฮะพร้อมยังฮะ
เดี๋ยวรอกันรอโหลด
เดี๋ยวเพื่อนลอยกลางอากาศอยู่อะรอสักครู่อะเพื่อนลอยกลางอากาศแป๊บนึงฮะ
เดี๋ยวรอนะจ๊ะ
โอเคมาเลยฮะ เดี๋ยว มาเลยฮะมาเลยฮะเฮ้ยทำไมเพื่อนเป็นหมาไปแล้วอะ
<laughs> หมา ไปแล้ว
ไปเลยฮะไปเลยฮะ
ผมขอกินยาครับกินยา
ไปแล้วไม่รอแล้ว
ปึ๊บไปเลยฮะไปเลยฮะอ๋อถ้า
หัวใหญ่สไลด์เข้าไม่ได้
ก็คล้ายๆ map Doors ฮะแต่ว่ามันจะเร็วกว่า
ไปแล้ว
map Doors ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าแมปดออ่ะมันจะเป็นแบบว่า
ครับ
อันนี้ต้องใช้ความเร็วฮะ
อะไรวะ เออมันอันนั้นอ่ะมันใช้ความคิดแล้วก็
เอา เฮ้ยตัวนี้มาแล้วศัตรูมาแล้วศัตรูมา
มาแล้วมาแล้วมา
อาเลชั่น
แล้ว
แล้ว
กำลังจะกัดตูดพวกเราแล้ว
เฮ้ยรอด้วยรอด้วยลบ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 โอ้โหตัวแรกโผล่มาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้เกือบ
ไอสวาย
ฉันรอดฉันรอด
มาเร็ว
โอเคฮะโอเค
ผม
เอาไปไหนแล้วเพื่อนไปไหน โอเคลงมาแบบเท่เลยฮะ
มาลงมาในสภาพอาดิดาส
เนี่ยแต่ map Doors จะเป็นแบบว่ามันจะช้าๆ slow burn ไปเรื่อยฮะ
ช้ามากๆเลยอ่ะ
แต่อันนี้มันจะเร็วกว่าเอาเฮ้ย
อันนี้มันต้องใช้ความเร็วแล้วก็ความเชี่ยวชาญจ้า
โอเคฮะอันนี้ต้องไวนิดนึงฮะ
เชี่ยวชาญแล้วก็ตาดีด้วยครับ
โอเคฮะเฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วยรอตายแน่เลยลุงชาญตายแน่เลย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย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 รอดอ้าวแอม
ไม่เป็นไร
อุ้ยเกือบ
สวายเหมือนกันครับ
ฉันตั้งหากแหละ
โอ
สวาย
ที่
เคฮะ ไปเลยฮะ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 เพลงก็มันด้วยอ่ะเพลงเร้าใจอ่ะไหนไหนไหน
สมมติถ้าตามเพื่อนไม่ทันก็สไลด์ลงบันไดนะ
ถ้าตามเพื่อน
ไหน
ผม
ไม่ทันก็ แล้วแต่เลยนะ
มีกุญแจนะครับ
แล้วแต่เลยนะเหรอ
มีกุญแจในเกมนี้ไหมครับกุญแจในเกมนี้ครับ
อย่าทิ้งเพื่อนนะอย่าทิ้งเพื่อนโอเคฮะเฮ้ยลุงชันนำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมันมาอีก
no
เฮ้ยนำนำ
แล้วศัตรูมาอีกแล้วฟาบหลบเยอะ
เฮลมี
เยอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้า
เออมา
บายบายทุกคนบายบาย
ทำไมไปโผล่ทางนู้นกันล่ะ เอาลุงชันมาผิดทางอ่ะเนี่ย โอเค
มันมีทางต่ออยู่นะครับ
โอเคฮะ
โอ้ยตัวนี้เหรอ
ไอตัวไหนฮะอันนี้รอบนี้เราจะเจอตัวไหนไอโอ้ยลูกกระตา
มันชื่อสไลด์ครับ
ตัวนี้ สไลด์อ๋อสไลด์สไลด์อย่างเงี้ยเหรอ
สไลด์ เรา
ที่ไม่ใช่สไลด์แบบเนี้ยครับ
สไลด์
<laughs> เราสไลด์เราก็ต้องเจอกับตัวสไลด์แหละ
แต่ไม่ใช่สไลด์แบบนี้ ครับ
โอ้ไปไป
<laughs> ไปแล้วไปแล้วมาพร้อมอะ
ถ้าสมมุติถ้ามันมองหน้า
อุ้ย
เรามันจะบอกสมมุติถ้าเรามองหน้ามันห้ามมองเกินสองครั้งไม่งั้นตาย
ฮะ โอเคฮะ
ไม่ดิตุยครับถ้าพูดว่าตออายอไม่งั้น
ไปเลยฮะ เฮ้ยเอาแล้วเนี่ยนี่ทำไงอะ
เหลือง
ห้ามมองอ๋อโอเคอ๋อโอเคโอเคลุงชานยังไม่ชำนาญนะ
ห้ามมอง แต่มองหลังประตูได้ครับ
เออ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 
ยังไม่ชำนาญ มาอีกแล้ว
มันมา
เออมา
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แล้วมันมาแล้ว
แล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วโอเคฮะโอเคฮะไปละ
ลบ ไปเลยไปไป
โอเคฮะเอ้าลุงชานกลับมานำอีกแล้ว
โอ้ยเกะกะ
เอางงทาง
กลับมานำ
ไปแล้วนำแล้ว
ฟอร์ม the ทีม
ใครที่มองเรานี่คงจะตาลายเหมือนกันนะเนี่ย
ทีทุกคน ดูดิที
โอเคฮะ ไปเลยฮะไปเลยฮะเปิดประตูไวมากเลยฮะ
กระโดดดึง ดึง
โอเคฮะไปเลยเอ้ยมาแล้วมาอีก
โอ้ยกระตุก
มาอีกแล้วมาอีก
แล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วทางหลบอยู่ตรงไหนก่อนทางหลบอยู่ตรงไหนเอออยู่นี่อยู่นี่เออเรียบร้อย
แล้ว อ้าวตายกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
เรียบร้อยเหมือนกันครับมีเซอร์ไพรส์เป็นโลกหน้าเหมือนกัน
ตายหมดเลยเหรอ <laughs> สิ้นชีพ
โอ้ my god
อ่ะรอ
สิ้นชีพแต่ถ้าเพื่อนคนนึงไปถึง safe zone ได้เราจะหา
อ๋อได้อยู่ใช่ไหมอ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อดูนะอ๋อพันมีอยู่เนี่ยไม่น่าเชื่อโอ้โหพัน
จากคำว่าสิ้นชีพกลายเป็น ว่า
เออ
มีโอ้พันมีเทพอะเดอะแบกอะเดอะแบก
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
<laughs> เดอะแบกเพื่อน
The back
<laughs> เดอะแบกเพื่อน
the back
ผมละทิ้งความ
โอเค ปะ
ผมละทิ้งตำแหน่งของเดอะแบกครับ ผมเลยแบบกากมากๆเลยครับ
<laughs>
อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ฝากความหวังไว้ด้วยนะฝากอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่แน่นอนนะแน่นอนนะสุดยอดนะขอบคุณมากฮะขอบคุณมากฮะ <laughs> รอบนี้เราจะเจออะไรฮะอ๋อไอตัวนี้กับตัวนี้โอเค
นั่น ว้าอุ้ยเพื่อนจะชวนเล่นแดนดี้เวิลด์เลยตอนนี้เนี่ยไม่
หลบหลังประตู <laughs> พร้อมฮะพร้อมฮะ
แงะตุ้มตุ้ม
ลุงชานพร้อมแล้วฮะ
ตุ้ม
ฉันไม่พร้อมฉันจะแปลงร่างเป็นหมาแล้วฉันจะไปกัดตูด
เย้
มัน
<laughs> ไปเลยฮะไปแล้วฮะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอุ้ย
ไปเลยฮะ นี่อะไร free running
ไปจ้ามีฉันด้วย
เอ้ย
อุ้ยเกือบซ่อนแล้ว
หลบหลบหลบเอ้ย โอเคฮะมาดีฮะมาดีเอ้ยเอ้ยเอาโดนอะไรก็เอ้ยโดนอะไรอ่ะเอ้ยเอาลุงชานรอดเอาเป็นดีไปอีกเอา
โอ้มาแล้วนี่
อ้าว
เป็นดีไปฮะเออดีดีฮะดีฮะ
คูเปอร์เนี่ยคุณที
สังงั้นอ่ะเมื่อกี้ฟุกนะไปยืนอยู่ข้างๆพอดีฮะ
เขาหนัน clever มากๆเลย
ไม่นั้นก็สิ้นชีพเหมือนกันนะ
อุ้ยเกือบ
โอ้
ไปแล้วเอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมันมาอีก
เอลแมน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
แล้วมาอีกแล้วไอ้ตัวสีชมพูเนี่ยมาอีกแล้ว
มีรอด้วยรอด้วย
มาแล้ว
โอ้อ๋อหลบแค่ตรงนี้ก็ได้อ๋อ หุ้ยไม่รู้นะเนี่ย
เปิดด้วยความนิ่มนวล
แน่นอนนะ
โดยการถีบสไลด์ใส่มัน
โอเคฮะ เปิดยังเปิดยังโอเคเปิดแล้วฮะเปิดแล้ว
มันมาแล้ว
อุ้ยมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเบื่อตัวนี้มากเลย
อะไร
อ๋อตอนมันมานี่ก็คือแบบว่ามันจะมีแบบว่าซ่าจอหน้าจอจะ
ไม่น่า
เอ้ยซ่าๆขาวๆอ่ะ
ซ่าหนึ่งครั้งใช่ป่ะ อ๋อ
ตัวคาเนชั่นนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นะ
โอเคฮะโอเคฮะ
ปุ๊บไปปุ๊บ
เออเออเออ
ฟูฟูเข้าไปฟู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 
เยอะดีฮะมาดีฮะมาดีฮะ
เปิด
ติดอะไรติดอะไร
ผมว่าเปลี่ยนจากเข้ามากลายเป็นไฟดีกว่า
มันนี่ไงนี่นะหลบข้างหลบข้าง หลบข้างหลบข้างแล้วดีดีดีอ้าวจบ
อ้าวตาย
ผมหลงผมหลง
ตาย
สิ้นชีพเอ้ยเพราะฉันเริ่มรู้หลักแล้วอ๋อถ้ามันซ่าหนึ่งครั้งในใจนี่เลยมาลอย
อุ้ย
ผมงงครับ <laughs> ผมงงผมไม่รู้สึกตัว
มันไวไงมันไวไงแบบนี้มันไวอ่ะมันต้องตัดสินใจไวอ่ะต้องไหวพริบแล้วก็ตัดสินใจไวด้วย
สับสน ตอนนี้มือสั่นไปหมดแล้วครับ
พร้อมแก้ตัว
เออแป๊บนึง
ฮะเอาทำไมไปเบียดกันอยู่งั้นอ่ะ
ตอนนี้
จะสิงร่างกันเหรอ
ผมเราจะรวมร่างกัน
มา
ไปเลยฮะไปเลยฮะ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งไป
เอาอย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไป
มาดิมาเร็ว
ไป
ใช้
เอายัง
อย่าเพิ่งไปนะ
ไปเลยฮะ
ไปแล้ว
อ้าวพอไปก็ไม่รอพระชานเลยโอ้โห
เพื่อนเหตุพ่อผม ผมคิด
โอ้ไปกันเลยนะโอ้โห
ฉัน
ไม่รอแล้วจ้า
โอเคฮะรอด้วยฮะรอด้วยเอ้ยเอ้ย
นะ พ่อกับหมี่
มาดีฮะ โอเคฮะ ไปเลยฮะ
พ่อตี มาเนี่ย
มาดีฮะ มาดีฮะมาดีฮะ
ไม่ใช่ไม่ได้ว่าเหมือนที่นั่นน่ะ
โอเคฮะ
โอ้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 
ไม่แล้ว
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วอ่ะโอเคฮะเฮ้ยมาเข้ามา
ฉันสับตีนแตกไปแล้วฉันกิน energy ผมกิน energy drink บวก
ต้องตั้งสตินิดนึงฮะแบบนี้ฮะไปฮะพร้อมแล้วฮะ
M150
ไปแล้ว
อะไร
มาแล้วฮะ
สับตีนแตกหนีเลย
สับตีนแตกลุยมาเลยฮะมาเลยฮะ
ตีนแตก
อุ้ยทำไมกลับมาทำไมเร็วกว่าเพื่อนเลยฮะอุ้ยไปทำอะไรมา
เราจะได้
ไปทำอะไรมา
ไปล้างตูดมา
เขากิน energy
ไปล้างตูดก็เลย ไปล้างตูดอะ
ดีดไปล้างตูดดิ
ไปล้างตูดตูดสะอาดแล้ววิ่งเร็วเลยฮะเกี่ยวกันไหมเนี่ย
เกี่ยวไหมเนี่ย
โอเค
ไปแล้ว
โอเครู้หลักรู้หลักหลบฮะพร้อมฮะไปเลยฮะ
รู้หลักการ
แต่ไอตัวขาวๆอ่ะไม่ได้รู้หลักอะไรเลย
ไงรู้หลักอะ ตายทุกทีอะ
เข้าตรงไหนก็ได้เรา
ปั๊บ โอเคเอาเฮ้ย
ตรงไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นหนึ่งเดียวกับกำแพง
โอ้ย
โอเคฮะมาเลยฮะอุ้ยพันมี ผู้เชี่ยวชาญ
เขาเป็น
เล่นมา
ผู้
เอ็กซ์แปน
หมาเยอะหมาเยอะผู้เยี่ยวนาน
ผู้เชี่ยวชาญนะ
กูเยี่ยวเลยนะ
เยี่ยวนานหรือเชี่ยวชาญนะโอเคฮะเฮ้ยเฮ้ยหลบทันนะอ๋อ
เฮ้ย ตบ
ผมผู้เชี่ยวชาญของเขาผมเปิดประตูมามันอยู่ประตูแล้วเนี่ยครับ
ลืมไปว่าตรงนี้ไม่ต้องหลบข้างๆก็ได้ดีกว่า โอเคฮะ เฮ้ยรอบนี้มาดีฮะเอ้ย
ผมเนี่ยมันควงไฟฉายด้วยนะครับเกมนี้ถ้าเล่นในคอมครับแต่ผมไม่รู้ว่าควงยังไงครับ
โอ้ ไปล้างตูดมาเก่งกว่าคนอื่นสินะ
อ๋อกดมันกดคลิกอ่ะ
ควงไม่ได้อะ
นี่ไง
กดคลิกอ่ะลูกเนี่ยให้ไฟมันกระพริบอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะควงได้กดแช่ไว้อ่ะ กดแช่ไว้อ่ะลูกกดคลิกซ้ายแช่ไว้มันจะควงไปนะนี่เป็นไร
เล่นใน iPad ผมไม่รู้เรื่อง
ควงไม่ได้
I am Jedi ข้าคือ
ผมไม่รู้เรื่อง
Jedi อะข้ามีไฟฉายเลเซเบอร์
ตาปะ
ผมมีเถียงด้วยครับ
ไปเลยฮะ พร้อมอะพร้อมอะ ไปเลยฮะ ไปเลยฟ้าบ
ก็ฮีทมาฮีทมา
โอเคเอามาเหรอมาเหรอไหนไหน
เวียนมา
ไหนเอา
เอา
<laughs> ไม่เปิดนะ ไม่เปิดกันละฮะ
ประตูดี
ลืมอะจุดเกรงใจอะจุดเกรงใจโอเคลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว
ตีแดง จุ๊บ
อุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้วสีชมพูมาอีกแล้ว เหลือ โอ้ยจะตายไหมจะตายไหม
เขาทันเว้ย
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ผู้หญิงที่จะ escape to the
ไปล้าง
I'm
on
ตูด
survive I'm survive อะ
กิน ผม
เอา
ไปล้างตูด
อ่ะผมได้
หมดยังหมดยัง
all round
ปึ๊บอะไรฮะโอ้มันมีตัวหนังสือขึ้นตลอดอ่ะ
ก๊อกก๊อก
easy GG ไก่
โอ้ โหหลบไม่ทันอ่ะโอ้ เอามีไก่ด้วยมีไก่ <laughs> มีไก่วิ่งด้วยอ่ะเอ้ยมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
แต่ผมชอบเรียกหนูอะ
ไม่แล้ว
ห้องห้องมาแล้วห้องห้องมาแล้วห้องห้องมา
มาอีกแล้วมาแล้วมันมาแล้วรอด้วยเดี๋ยวเข้าห้องแล้วติด
แตกหนึ่งตายท่าสวยอีกแล้ว
เรียบร้อยอ่ะ <laughs> มันไม่ทันอ่ะฝากด้วยนะฮะฝากความหวังด้วยนะฮะ ทุกคน <laughs> ฝากด้วยนะ
โล
ตอนนี้พ่อชานดูของพันมีอยู่ฮะ
โล
เออไปล้างตูดมา
<laughs> มาดีฮะมาดีฮะ โอเคฮะ
ดีดเลย
ผมนำหน้า
อ๋อล้างสูตรมาแล้วก็ได้ดีดโอเคฮะพร้อมฮะ
ล้างตูดเด็กน้อย
เอาเลยไหมฮะเอาเลยไหมฮะ
ผมเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ฮะ
มันมีตัวที่ชื่อว่าผมจะใบ้ให้นะครับตัวผมจะ
ฮะ
spoil ให้นะครับถ้าเราผ่านsafe
ฮะ
zone นี้ไปได้นะครับมันจะมีตัวที่ชื่อว่าโดเซอร์กับ
นิดนิด
อะไรไม่รู้อ่านยากมาก
โอเค <laughs> ไม่เป็นไรฮะเข้าใจได้ฮะ
มัน เป็นผลเลือดครับหาอะไรก็ได้บังหัวเราไว้ครับ
อ๋อไม่ให้เรามองเขาเหรอฮะหรือว่าไง
อันไหนอ่ะ
ก็คืออะไรก็ได้บังเราได้บังส่วนหัวเราครับ
อ๋อก็แค่ยืนบังก็ได้อย่างเงี้ยหันหลังบังก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ได้ครับต้องอะไรก็ได้แบบหลบหลังหลบใต้ประตูก็ได้นะครับ
เอ้า อ๋อหลบหลังประตูอ๋อโอเคโอเค
ใต้ประตู ส่วนโดเซอร์มันจะโผล่มาพร้อมกับคาเนชั่นนะครับไอตัวที่เป็นดวงตาวิ่งเร็วครับ
นมข้นหวานคาร์เนชั่นเหรอ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับ <laughs> โอเคฮะ
รู้ความคิดผมได้ไงครับรู้ได้ไงครับ
รู้ว่าผมจะเล่นมุกนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
<laughs> โอเคพร้อมแล้ว
มันสมมุติถ้ามันโผล่มาเราต้องทำอย่างนี้ครับ
ฮะ อ๋อเฮ้ยเราจะเป็นหมา
เราต้องย่อครับ
อ๋อเราต้องย่อคิดว่าเราจะเป็นหมา
ดิบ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 
<laughs> จริงๆโอเคฮะ
เร็วๆ
ฮะ
หอบด้วยความเร็วแสง
ฮะ ไปเลยฮะปึ๊บ
ไปเร็ว
อ้าวบักอีกแล้ว
ไปเลยฮะ มาดีฮะมาดี
เอาจะเข้าทำไม
เอา
เอ๊ะทำไม
เอา เอาอะไร
you อ่ะมัน clever มากๆอ่ะ you มัน
คืออะไร
super clever
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบข้างๆหลบข้างๆนี่
อุ้ยตัวนี้มาแล้ว
ไม่ได้กินชาหรอกรอบเนี้ย <laughs> ไม่ได้กินชาหรอก เอาไปไหนกันหมดแล้ววะ
1,500 ล้านปี
ไปไหนกันหมดแล้ววะ
มาสิ
ตามมาอยู่ปะเนี่ย
ผม นำ
อุ้ยหลบทันฮะหลบทันฮะหลบทันฮะ
ส่วนลุงอ่ะลุง
เออ
นำหน้าผมกำลังเห็นวิ่งอยู่
เอา
Hello, motherfucker.
อ๋อเอ้ยเอ้ยอะไรอะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย
ถือตะเกียง
อุ้ยเอา
เอาอะไรวะเอาอะไรอะไร
เอลแมนครับเมื่อกี้เอลแมนครับเอลแมน
เอาไปทางไหนเอา เฮ้ยขอโทษงงหลงทางแล้วงงทางอ่ะ
ลุง combo มั่ว
เอา
combo มั่ว
หลงทาง
ตกลงวิ่งทางหน้าหรือข้างหลังงง
มัน combo กันนะครับเอลแมนกับ คาเนชั่น
ตายซะงั้นอ่ะโอเคมาเริ่มใหม่อีกที
แล้วก็ไปย่ำกระหม่อมกันเล่นในบ้าน
โอเค
ย่ำกระหม่อม อือ
พร้อมอะพร้อมอะ
แล้ว
ไปเลยอะ
สู้กันสู้กันสู้กัน
สุกะสุกะแปลว่าอะไร คืออะไรสุกะ
เดี๋ยวกัน
คือเปิดประตู
สุกะ สไลด์เราสไลด์สไลด์ขาคู่เราสไลด์ขาคู่
ได้
ปึ๊บไปเลยฮะนี่มาดีฮะอุ้ยมันมีเซียนน่ะ
เปิดประตู Open the door
โอเคเอ้ยเอาลืมวิ่งเพลินลืมเปิดประตูโอเคฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้เปิดโปรแล้วก็เดินทะลุกำแพงไป
เอา โอเค เปิดโปรเลยฮะ โอเคฮะโปรนี่คืออะไรฮะโปรนี่คืออะไรผมซั
เปิดโปรผมเคยเล่นโปรนะครับแล้วก็โดนแบนแล้วก็เข็ดเลยครับ
กฟอก ปึ๊บไปแล้วฮะ
ผมเคยโดนแบนนะครับ
อ้าว
ผมเข็ดเลยครับผมโดนแบน
เอาเราก็ไม่ต้องเปิดเฮ้ยทำไมเปิดประตูไม่ได้ โอเคฮะ
อืม
โอเคได้ยินเสียงไก่ด้วยฮะ
โอเค
เอ๊กเอ๊กเอ๊ก
เสียงไก่กู้กู้ไก่
เสียงไก่ฮะ
พยายามควงอยู่นะครับ ควง
มันกดแช่หรือเปล่าฮะ
เว้ย
เออ
อาจจะกดแช่หรือเปล่าครับมันมีอะไรกดแช่ป่ะถ้าอันนี้กดแช่มันจะควงได้นะ
Nothing ครับ nothing ไม่มีอะไรเลยครับ
อ๋อโอเคอาจจะมีปุ่มอื่นให้กดแหละแต่คิดว่าน่าจะมีให้กดแหละแต่ไม่รู้ว่าปุ่มไหนไปเลยฮะไปเลยฮะปึ๊บ
ทุบเลยทุบเลยทุบ เขาถ้าอัปเดตใหม่มันจะบอกชัดเจนว่าตรงไหนซ่อนกับตรงไหนเปิดคันโยกครับ
อ๋อเออดีเหมือนกันนะเฮ้ยเอา
ถ้า
<laughs> ลืม
มันจะห้องมันจะคดเคี้ยวกว่าปกติครับ
อ๋อโอเควิ่งสอดเออสีชมพูอีกแล้วสีชมพูอีกแล้วเฮ้ยสไลด์สไลด์เฮ้ยสไลด์โอเคมาดีฮะไม่ได้กินแล้วลอกรอบนี้เราไม่ได้กินแล้วลอกดูดิ เราโชว์เหนือเราโชว์เหนือ
ไม่ต้องโชว์เหนือหรอกครับ ไปนอนคุยกับ
<laughs> ลากมะม่วง
พระอินทร์ครับ
ติง
<laughs> มาเลยฮะมาเลยฮะ มาดีฮะมาดีฮะ <laughs> โอ้ทำไมช้ากว่าเพื่อนแล้วลุงชานช้ากว่าเพื่อนแล้วโอ้ยมาอีกแล้วไอ้สีชมพูมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
นมข้นหวานคาร์เนชั่นมันกำลังจะบีบนมใส่หน้าเรา
โอเค มันเวียดนี่ไม่ได้กินเราหรอกไม่ได้เลิกกินเราหรอกรอบเนี้ยบอกเลยไอ้นมผงคาร์เนชั่นนะ
นมคาร์เนชั่น
อึ๊บ นมคาร์เนชั่นนมข้นหวานโอเคฮะเฮ้ยมาดีฮะมาดีฮะรอบเนี้ย
เรียนเซียน
เซียนเหมือนเรียนมา
ไม่หรอกครับ
แต่จริงๆไม่ได้เรียนมา
ไปเรียนกับวัดเส้าหลินมา
<laughs> วัดเส้าหลินนะ เลยฮะเปิดประตูละไปเลย
เลย
ไปเลยโอ้โหมองตาแทบมองแทบไม่ทันอันแน่อันแน่ ไอตัวนี้ไอตัวนี้โอ้ไม่กล้ามาเลยอะตัวเนี้ย
หันนำหน้า
มาอีกแล้ว
สีชมพูอย่างเงี้ยสีชมพูสดใส
ทุกคน
ไม่ได้กินเราหรอกรอบนี้ไม่ได้กินเราหรอก
อ้าวตายเอา
อ้าวทำไมตาย
เอาเพอออกไป
อ้าว
เอ้าใครตาย
เพอออกไป
วัด
เอ้า
ผัดหมี่ครับ
เพอออกไป
what the
ตาย ตายแบบโง่ๆเลย
ก็
เอา
มาก
สิ้นนะ
ตายโง่ๆ
สิ้นชีพ <laughs> จังงั้นน่ะ
เผลอออกไป โชว์เก่ง
กอดแยมเหม็น
ทำไมอ่ะ
โชว์เก๋าไป
โชว์เก่าอ่ะโชว์เก่าเอ้ย
การบิดเบี้ยวอะไรสักอย่างสกีบิดี้ทอยเล็ต
อึ๊บโอเค เฮ้ยกดผิด เลยฮะเลยฮะ
การบิดเบี้ยวอะไรสักอย่างเสือชีต้า
โชว์เก๋าไปนิดหนึ่ง กำลังดูพระชาน
เฮ้ยสีชมพูมาอีกแล้วสีชมพูมาอีกแล้วไอ้สีชมพูมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เฮ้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 ฮ่าฮ่าฮ่า
เอ้ยเข้าเนยไม่ได้กินแล้วหรอไม่ได้กินโอเค
หนาวอ้อไม่ได้กินหรอกฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ได้กินฉันลอก
วิเริ่มชำนาญแล้วมั้ง
แน่นอนอ่ะ สุดยอด
แน่นอนเล่นไป24 ชั่วโมง
แน่นอนหรือนอนแน่ <laughs> นอน
แน่นอน
นอน
สิ้นชีพแน่ๆ
ไปนอน
นอนแน่
ไปนอนเล่นหมากรุกกับพระอินทร์ตั้งหาก
ได้นอนหลับกับพระอิศวร
โอเค อึ๊บ โอเคหลบทันนะหลบทันนะหมาดีฮะโอเคปั๊บ ไปเลยฮะไปเลยฮะ อึ๊บ เหมือนห้องแต่ละห้องมันก็สุ่มไปเรื่อยๆด้วยฮะ โอเคอุ๊ยนี่
โอ้ขอบคุณ
ไงแน่นอนนอนแน่
แน่นอนนอนแน่ได้นอนแน่
แน่นอนนอนแน่
ไปนอนเล่นหมากรุกกับพระอินทร์
<laughs> ไปนอนคุยกับรากมะม่วงเลยเมื่อกี้ <laughs> พันมีนอนคุยกับรากมะม่วงนะ
เซล่ามูนตาเหลตกน้ำตาย
ไปเลยฮะมาดีฮะมาดีฮะ
เซ ล่า
เนี่ย top form ฮะ
You wanna see with
top form ฮะโอเคฮะอุ้ยเฮ้ยตัว ไม่ได้กินแล้วหรอกนี่หลบทันหลบทันโอ้ยโอ้โห combo
You wanna โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 ตาแทบแตกโอ้ยตาโอ้ยตาแทบแตก
ผมมองไปแล้วหนึ่ง step
You wanna you with snowman
มัวแต่ดีใจไอ้ตัวเมื่อกี้
อุ้ย
แล้วโอ้ย
You wanna
เอลแมน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรตัวอะไร
do it You wanna do it anymore.
เรียบร้อย
Come out the door.
เสียงซ่าๆนั่นคืออะไร
เมียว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 
เมียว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  มาเวเมียวเมียวเมียวได้ไงอ่ะ อุ้ยยังไม่ตายกันอีกเหรอพระชันตายแล้วว่ะโอ้เก่งอ่ะ
เมียวเมียวเมียว
สุดยอดอ่ะ เอ้ยมาแล้วไอตัวกลางๆอ่ะไอตัวมันเป็นอะไรหนอนเหรอเป็นหนอนทรายเหรอ
มันคือหนอน
มันเป็นมันบอกว่าชื่อของมันชื่อสลักวิทก็ปลาไหลเหรอครับ
อ๋อสลักก็เป็นหนอนนั่นแหละฮะ
เห็นมีคนเรียกมันว่าปลาปัญญาอ่อนเนี่ยครับ
อ๋อ <laughs>
<laughs> มันเป็นแบบหัวกระสุนนะสลักแปลว่ากระสุนนะเฮ้ยหลบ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 ดีมาดีฮะมาดีฮะพันมี top form
เอาเหลือ
เรียบร้อย
ฮะ top
คนเดียว
กระดูกหัก
form
เลยเนี่ย
เลย
แน่นอนนะพันมี top form มาก
กระดูก
อย่าลืมเปิดประตูให้หมดเลยอะ
สันหลังผมหักแล้วช่วยด้วย
ไม่โยกคันโยกประตูจะเปิดได้ไงเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วไอตัวกลางไอตัวกลางหลบก่อนหลบก่อนดีไอหัวกระสุนเนี่ยไอสลักเนี่ย
เป็นตัวกลางขยายเสียง
อยู่เนเบอร์ไกล
แล้ว อยู่เนเวอร์ไกล
ตื่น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 
โอเคฮะมาดีฮะมาดีโอ้โหเดอะ
ยุบ
อุ้ยจงไปท่านอร่อยจงไปอนามัยถูกลืม
แบกเฮ้ยติดติดติด พันมี เอาติดติดติดเอาสีชมพูมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาไม่หลบอ่ะ จะวิ่งไปลืมอ่ะลืมอ่ะลืมอ่ะ
เร็วๆอนามัยถูกลืมรีบไปเร็วๆอนามัยถูกลืม
เกือบเกือบ
พันมีลืมอ่ะเอ้ยอย่าลืมคันโยกคันโยก
ยังไม่แปลถึงว่าของ
ไม่ได้
โอเค
ผัดมีนะ
ลืม เกือบ
มันสามารถช่วยชีวิตทุกคนได้ในแบบนี้นะ
โอเคฮะเฮ้ยพันมีเป็นเดอะแบกเหรอ
เฮ้ยกดดิ กดได้กดให้หน่อย
เปิดให้แล้ว
แน่นอนแน่นอน
ต่อไปก็เป็นฮีทนะ
โอ
ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่มันอ่านว่าฮีทนะครับไม่ใช่ฮีท
้ <laughs> มัน
ฮีทไม่ใช่
heat overheat อะไรเงี้ยเหรอโอเคฮะไป
มัน
มันคือร่างแยกของไอ้ดวงตา
เลยฮะ
ฮอนะฮูก
สกีบิดี้ท
โอเค
กับสัน
อยเล็ตนั้น
ฮอนฮุกตาโตเกี่ยวกันไหมเนี่ย
พวกเราคือจอมยุทธตาโต
<laughs> มาเลยฮะ อุ้ยไอตัวกะนั่นแน่ไม่ได้กินเราหรอกรอบนี้ไม่ได้กินเราหรอกโอเคหลบทัน
มาอีกแล้ว
จอมยุทธตาตุ
เว้ย เลยฮะปั๊บ ปั๊บ ดีฮะดีฮะมาเลยฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 ทันแล้ว
อ้าวประตูไม่โหลด
เอ้าประตูไม่หลบเอาเกิดอะไรบั๊กเหรอบั๊กเหรอ ตามมาทันปะ
บักครับเน็ตดีครับเน็ตดีเลยบักครับ
เฮ้ยเอ้าประตูไม่โหลดเอ้าโดนเหมือนกัน เออโอ้โห
ตาย
ตายสิ้นชีพอะไอตัวตาแดงอะสตาร์ดาวเหรอ
โอ้เกือบตาย
ตาย
โอ้แม่ใช่ไหม
ลืมไปตาแดงมันต้องมอง
เอาเหรอต้องมองมันไว้เหรอดังนั้นน่ะ เฮ้ยอันนี้ใครอะอุ้ยโอเค The Back The Back โอเค
อิสไก
<laughs> The Back ฝากด้วยนะฮะ
ตอนนี้โทรศัพท์ฉันค้างแล้วตอนนี้มี
โอเคฮะ
ตายมาไม่ต่ำกว่า 100ครั้ง
แต่มองบนอย่างเดียว
โอเคฮะ แน่นอนฮะมาดีฮะมาดีฮะวิ่งไปเรื่อยๆฮะดี
อ๋อเนี่ยขึ้นได้ละ
top form ใช้ได้ฮะ
ตอนไหนจะอยากฉันอยากเจอโดเซอร์กับ
เออ คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ฮะ
ฝนเลือด
นั่นไง <laughs> นั่นเจอตัวอะไรอ่ะต้องทำไงไอ้ตัวเนี้ย
มันชื่อเอลแมนครับ
โอ้ combo ซะอีก
คอมโบลูซี่ชาโดในเทนเบนเดอร์
<laughs> combo ก็คือแบบโดนต่อเนื่องเลยฮะ
มองลิงมองลิงมองเท่งมอง
เฮ้ยตัวตาแดงตัวตาแดงโอ้โหยังมีไอตัวโอ้โหพุ่งอีกโอ้โหทุกอย่าง
เดินแบบไมเคิลแจ็คสันอุ้ย
โอ้ยอย่าลืมสไลด์ดิฮะสไลด์
อ้าว ยอมไม่มองก็ได้เพื่ออะไร
โอ้ โอ้นี่โอ้ย โอเค อ๋อลืมไปมันต้องสไลด์แล้วก็ต้องทั้งมองทั้งสไลด์ด้วยโอ้ทุกอย่าง
ถ้าไม่มองก็เจ็บแต่ถ้าไม่สไลด์ก็ตาย
เออ มาดีอะมาดีอะนะ
จักไอ้จักอย่างยังกับหูเลี้ยว ยังกับหู
จักกับบันได
ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก่อนเลย
เอลแมนใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โห
หลบได้ครับ
combo โอ้โหโดนโอ้โหสองเด้ง
โอ้
เกือบมองเกินสองครั้งแล้วมองเกินสองครั้งปุ๊บเรียบร้อย
เฮ้ยเวลามันจะหมดแล้ว
เฮ้ยเวลาจะหมดแล้ว20 วิ 20 วิ
ปืนประตูใครก็ได้ปืนให้หน่อยกดอีหน่อยใครก็ได้
20 วิ เฮ้ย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 
กดอีหน่อย
กดอีกดอีแล้วโอ้ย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 
เออ นี่ไงครับอันนี้ครับฝนเลือดครับ
โอ้ย โอ้โห
อุ้ย
ไอตัวเนี้ยมันเป็นฝนเลือด
คนรวด
เราต้องหลบไอแบบ
ทำ แล้วหลบไงอ๋อหลบในไอ้นี่เหรอ
ส่วน ไอ้หน้ายิ้มสีเหลืองเนี่ยต้องย่องต้อง
หน้ายิ้มแล้ว
ต้องคานอยู่ข้างล่าง
นั่งครับ
ก็ต้อง
ใช่ไหม
นั่งแบบนี้ครับไม่ใช่
ยองยอง
อ๋อโอเค
นั่งแบบ
ยอง
อ๋อยอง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 แปะ
ผมน่ะถ้ายอมแปลกกว่าเพื่อนเลยครับ
โอเค โอเค
เริ่มเลยไหม
ไปเลย
มีเพื่อนเป็นเกาหลีอ่ะชื่อยองยองฉี่ด้วยเอ้ยไอตัวกลางไอตัวกลาง
ยองยองฉี
มาอีกแล้วมาแล้วมันมาอีกแล้วไม่ได้กินแล้วหรอกโอเค
ฮะ ฮะ ฮะ
ฮะ เหลือเอ้ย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 
อุ้ยยอง อ้าว
โดนอะไรอ่ะ
อันไอโดเซอร์ครับ
ยองแล้ว
ต้องยอมครับ
โอ้โห สิ้นชีพ
ยองแล้ว
ไม่งั้นมันจะพูดว่ามูเฟอร์ติดเกย์ครับแบงค์ใครเขาอยากเป็นเกย์
ยอง เออแบบคือแบบ
ตายโอเคมาลาคุณผู้ชมฮะตามมาด้วยครับตามมาด้วยครับ
ขอซูมก่อนซูมอันนี้ก่อน
เฮ้ยสุ่มมีสุ่มอะไรด้วยเนี่ย เฮ้ยในเฮ้ยได้กุญแจกุญแจเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาก็มาสุ่มท่าเดิน
เอาไปสุ่มท่าทางครับ
เอาเหรอแล้วเราใช้ยังไงอ่ะ
ไง เอ้าก็ไม่รู้
ก็คือกดครับ
ไม่ใช่ติดตั้งอ่ะติดตั้งยังไงอ๋อเนี่ยเหรออ๋อเหรียญตราเหรียญตราโอเคฮะโอเค
กด เตะ โอเค
เรามา bye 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 ท่านผู้ชม
ฮะ
บ๊ายบายบบาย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 ทีดีม
กัน
เยอะ
มีว่ากูจะมาก่อน
เป็นไงบ้างฮะที่ผ่านมาไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ฮะแต่ว่าโอเคอยู่ฮะแบบนี้สนุกอยู่นะ
ดีทำมาโก เออดีดี มันก็ดีนะ
บ๊ายบาย
อืม
เอ้านี่นะแล้วเดินไปไหนอะมันมีเดินไปไหนแล้ว
ดีดี
มันก็ดีนะผมตายมาตั้งหนึ่ง
วะ
ผมตุยเนี่ยครับเนี่ย
กระดากระดีกระดากระดาโอ
ไหนอะเอ้ามันเดินบนผิวน้ำได้ด้วย
กระดาโอ
จะไปไหนอะมาลาคุณผู้ชมก่อน
เพราะว่าผมจะ
มันมีหลายคนนะ ควบคุมยาก
บ๊ายบาย
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด
ท่านผู้ชมถ้า
Subscribe ด้วยนะฮะเดี๋ยววันนี้เราทั้ง3 คนต้องไปแล้วนะฮะถ้าใครชอบแบบนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะวันนี้ต้องไปแล้วนะฮะบ๊ายบายเย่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 
อย่าลืม เพื่อเป็นกำลังใจต่อไป
ลาดูดูดมได้ดูดูดูมันดูดูดู
เย่ โอเคฮะโอเคฮะขอบคุณฮะ
ชานเกมเมอร์